แต่ว่ามันคือช็อกโกแลต อันนี้ชอบมากเลย ลิ้นมังกรมากเลย ไม่ว่าจะขโมยกินในห้องเรียน เจ๊แดมวันนี้เราก็จะมารีวิวขนมยุค เก้าสิบ นะคะ มีทั้งหมดเต็มโต๊ะเลยนะคะ นี่มีอันนี้ มียำยำช้างน้อยด้วยนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มตรงนี้ด้วยนะคะ มีแมลงด้วย นี่มีลิ้นมังกรนะคะ แล้วก็มีหมากฝรั่งที่เป็นบุหรี่นะคะ แล้วก็นี่ช็อกโกแลต แล้วก็มีของเล่น แล้วก็มีนี่ด้วย โอเค เริ่มจากนี้ก่อนแล้วกันนะคะ นี่นะคะ ดึงอันนี้ออก แล้วเราก็เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ๋ออ๋ออ๋อ อืม อืม ก็หวานหวาน อมเปรี้ยวนิดนึงนะคะเนี่ย อ๋ออ๋อ อืม ต่อไปจะเป็นอันนี้นะคะ แมคแคนนะคะ น่าจะเป็นผง เดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะคะ อ๋ออ๋อ ฮะ มันเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าต้องให้ ไม่ต้องหรอกน้ำตาลทราย ลูกอมเม็ดเกล็ดน้ำตาลกลิ่นโคล่า อืม ถ้าตอนที่เราเป็นเด็กเราทำแบบนี้แล้วเราก็ อืม ติดเลย <laughs> นมอัดเม็ดเนี่ย เป็นรูปหัวใจนะคะ มิวมิวโก้ นี่เป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยนี่ อืม มันก็จะเป็นนมนมอัดเม็ดนะคะ อืม นี่ก็อร่อย ห้า โคล่านะคะ อันละหนึ่งบาท กลิ่นมันน่าจะคล้ายๆตัวนี้แหละ แต่ว่าเม็ดมันใหญ่กว่า นี่ แบบนี้นะคะ ลักษณะรูป เดี๋ยวเอาให้ดู ผลิตมาจากโรงงานเดียวกันแน่ๆเลย นะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ บ๊วย บ๊วยอันนี้อร่อยตลอดกาล จำไม่ได้แล้วว่ากี่บาท แต่น่าจะอร่อยนะ เป็นแผ่นๆเล็กๆแบบนี้นะคะเนี่ย เขารีวิวกันยังไงอ่ะ รู้แต่ว่าบ๊วยเนี่ยอร่อย อืม อืม อร่อยอร่อย อันนี้เอาไว้ เดี๋ยวกินเอง ของอ่ะก็จะเป็นเนี่ย น่าจะเป็นโคคาโคล่าเป็นเม็ดๆอยู่ข้างล่างนะคะเนี่ย หันดูใกล้ๆนะคะ อืม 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 อมเปรี้ยวหวาน จัดอยู่ในโหมดโคล่านะคะ อันนี้มีมีช้อนด้วยนะคะให้เราตัก นี่ แล้วก็เปิด อ๋อ นี่เป็นผงโคล่า นี่เราก็ใช้ช้อนตรงนี้ตักนะคะ อืม no ไม่ใช่ผงโคล่าค่ะ เป็นผงช็อกโกแลต อืม อืม เป็นผงช็อกโกแลตนะคะ ต่อไปเราจะยืมช้อนอันนี้นะคะ ด้วย นี่ อันนี้เห็นไหม อันนี้มีที่เปิดให้ด้วยนะตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ โอ้ย เป็นช็อกโกแลตนะคะ อืม อร่อย นี่เป็นช็อกโกแลตอีกอันนึงนะคะ นี่อยากให้มันดูใกล้ๆมากเลย นี่นะคะ ช็อกโกแลตในตำนานนะคะ กินยากมาก แพ็กเกจก็นี่นะคะ เขาแยกช็อกโกแลตให้นี่ไง ช็อกโกแลตตรงนี้ ตอนเด็กๆเสียดายมากเลยนะ <laughs> แล้วเราก็ใช้นี่ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ อืม เราก็จุ่มช็อกโกแลตตรงนี้ อืม อืม อร่อยค่ะ ตายแล้วสัตว์ประหลาดแล้ว <laughs> มีทั้ง white chocolate แล้วก็ dark chocolate อยู่ด้วยกันนะคะ จะกินตอนเย็นไหมนะอืม เออนี่ค่ะเป็นสัตว์ประหลาด เป็นจุ๊บจุ๊บนะคะ เหมือนยาสีฟันเลย เหมือนหลอดสีด้วย นี่นะคะ แต่ว่ามันคือช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต นี่นะคะ นี่ โอ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย อ๋อ อ่า อืม อืมอืม อร่อย อร่อย ขออีกคำหนึ่ง อีกนิดนึงแล้วกัน อืม อร่อย อร่อย น่ารักด้วย เก็บไว้ เก็บไว้กิน แล้วก็มีแถมไม้บรรทัดเนี่ย ช็อกโกแลตติด เสียดาย โอเค ต่อไปเป็นช็อกโกแลตที่เป็นหินนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็ตัด นี่ เป็นรูปหินแบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหม อืม ค่อนข้างค่อนข้าง หวาน หวาน Magic Wish Food นะคะ อันนี้น่าจะเป็นลูกอมนะคะ อืม เปรี้ยว อืมเปรี้ยว เอาไว้อมอม จางง่วงเนี่ย เปรี้ยวมากเลยเป็นลูกอมปลานะคะ น่าจะเปรี้ยวเหมือนกันดูจากลักษณะแล้วกินผลไม้รวม นี่ค่ะมีทั้งปลา มีดาวมีหยดน้ำนะคะ เนี่ย เราจะกินปลาเหลืองแล้วกันเนี่ย มันแข็งๆ กินเหมือน มิ้นมิ้นอ่ะ ทุกสีกินเหมือนกันหมดเลย เป็นนี่เลย mix fruit นะคะ นี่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 ดูดิดูดิ มันเป็นหลอดๆนะแล้วเราก็ ทำท่าบีบอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันก็ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เอาฟันหน้าเราดึงดึงออก อืมอืม อืม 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 มันเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ แต่มันแยกกลิ่นนะคะเนี่ยกลิ่นรู้เลยสีเหลืองเนี่ยกลิ่นสับปะรดนี่กลิ่นสตรอเบอรี่ อืม โอเคอร่อยอร่อยแอบเปรี้ยว นี่ มีใครบ้างที่ไม่รู้จักนี่ บ้านเราเรียกว่าขอนดอกนะ <laughs> มันน่าจะเป็นขนมหวานอ่ะ อืมเป็นไม้กินได้ เป็นรสกลิ่นคาราเมล บ้านเราเรียกขอนดอก แต่บางทีเขาจะเรียกว่าแท่งตังเม แต่เราว่ามันไม่ตังเมนะ เพราะว่า มันไม่หนึบหนึบแล้วเราก็เอาตังเมมันอะมาเป่าปู้อย่างเงี้ยไม่ได้ เราเรียกมันว่าขอนดอก เนี่ยปวกชอบกินปวกแบบเราเนี่ยชอบกิน เป็น ช็อกโกแลตช็อกกี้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 ในตำนานนะคะ นี่ ซื้อมาสี่อัน ถ้าใครที่ชอบกินก็ให้ตัดตรงนี้ได้เลยแต่ว่าเพื่อความอร่อยเราจะทำแบบนี้ทำให้เหมือนกับ warm ช็อกโกแลตอะ ให้มันอุ่นๆแล้วเวลาบีบออกมามันจะได้เป็นเส้นๆนี่นะเนี่ย อืม อย่างเงี้ยอืม อืม อร่อยนะ หลังเลิกเรียนนะตอนกลับบ้านนะ บาทเดียวเนี่ยถึงบ้านแน่นอนค่ะเราจะเจาะรูตรงนี้เล็กๆแล้วเราก็ อืมฮึมฮัมฮึมฮัมจนถึงบ้านเลยอ่ะอร่อย หมากฝรั่งรสมิ้นท์นะคะเป็นหมากฝรั่งตาแมว นี่อะไรนะคะ นี่น่ารักเนี่ยสีน่ารักมากเลย แล้วก็มีถุงซิปมาให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่กินทั้งหมดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะไม่แดะแดะไม่ได้นะคะ นี่ สมมติว่าเราจะกินแค่เนี้ยแล้วก็ลอกมันออกแค่เนี้ย อะไรประมาณนี้คือแบบมันเท่ตรงไหนเนี่ยแค่อย่างเงี้ย แข็งมากเลยค่ะเป็นหมากฝรั่ง เหมือนเวลาเราเคี้ยวเคี้ยวไปให้น้ำตาลมันออกมาแล้วมันก็จะเหลือตรงที่เป็น ให้เราเป่าได้ นี่หมากฝรั่งตานกแก้วนะคะ นอกจากสบู่แล้วก็มีเนี่ยนกแก้วหมากฝรั่ง เมื่อก่อนตอนเด็กๆเราซื้อ สามเม็ดบาทสามก้อนบาทสามเม็ดบาทบ้านนอกมาก แข็งมากอะ แต่มันหอมนะ เคี้ยวยังกรามค้างได้นะคะเนี่ย เป็นลูกอมนะคะอย่างนี้ จะเห็นไหมคะ โดมิปั๊บ อย่างนี้นะคะ นี่ ตอนเด็กๆมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะอันเท่าเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะ นี่เป็นรสส้ม ไม่ใช่นม นี่ อันนี้ชอบมากเลยลิ้นมังกร ปกติมันจะมีสองรสนะคะนี่เป็นรสโคคาโคล่านะคะ เด็กๆทำไมยาวกว่านี้อะตอนนี้เหลือแค่ครึ่งซองเนี่ย อืมลิ้นมังกรนะคะลิ้นมังกรนี่มันยืดได้เนี่ย ง่ายๆก็คือมันเป็นเยลลี่อะค่ะ เยลลี่แข็งยาว <laughs> ต่อไปก็จะเป็น the best ของขนม ยุค เก้าสิบ นะคะสำหรับเรา มันเป็นขนมด้วยแล้วมันก็เป็นกับข้าวด้วยมั้ง มาม่ายำยำช้างน้อยนะคะ พูดตรงๆเลยว่าไม่เคยเอามันไปต้มเลยนะคะมีแต่เอามันมากินดิบๆ สีส้มนะคะเป็นรสข้าวโพดสีเหลืองรสต้มยำกุ้งสีเขียวรสมะนาวเลมอนนะคะแล้วก็โนริสาหร่ายนะคะเย้ โอเค เราจะมาลองชิมกันนะคะเดี๋ยวขอชิมรสสาหร่ายก่อนแล้วกันนะคะ วิธีการกินนะคะ เราจะทำแบบนี้ แล้ว เราจะไม่ใช้กรรไกรนะคะเด็กๆเราจะทำแบบนี้เห็นไหม ออกมาแล้วก็จะมีผงน้อยๆนะคะ นี่ ขอทิ้งขยะกันนะคะ แล้วก็เท เทลงไป ชึบชึบ เราจะมาดูสามอันดับนะคะที่เราชอบที่สุดนะคะ เริ่มจากอันดับที่สามนะคะเราชอบจุ๊บจุ๊บ เพราะว่า หนึ่งเลยที่เราชอบคือ หลอดน่ารักมากแล้วก็อร่อยรสชาติหวานเป็นรสชาติที่เราชอบมากๆเลย สองนะคะก็คือโคคาโคล่าแบบนี้นะคะเป็นผงๆที่เราเอาไว้เท ไหนๆก็เปิดแล้วก็เนาะอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอันดับที่สองนะคะแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งที่เราชอบนะคะนี่เลยค่ะยำยำช้างน้อย The best รสข้าวโพดด้วยนะคะ นี่อร่อยมากๆเลย ไม่ว่าจะขโมยกินในห้องเรียนกินในรถเมล์รอรถเมล์ปั่นจักรยานนั่งมอเตอร์ไซค์ กินได้ทุกที่เลยค่ะอร่อยมากตอนเดินกลับจากโรงเรียนนะคะ กินไปร้องเพลงไปอืมอร่อย อร่อยค่ะ โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย